Sukanya Travel England ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอิงแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะคะยายอ้อยกับลุงแอนดี้จะพาพี่น้องไป ดูอะไรที่ สวยๆนะคะ น่าจะ เป็นอะไรที่สูงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันนะคะ <laughs> ลุงแอนดี้อยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> ยายอ้อยนอนตื่นหน้าอ้วนเลย โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ พี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะยายอ้อยก็อยู่ที่ Skydive Langar นะคะ ก็เป็นตรงที่เขากระโดดร่มกันนะคะ ก็จะมีผู้คนมากระโดดร่มเยอะแยะเลยนะคะ ใหม่นะคะ ที่กำลังจะเข้าไปกระโดดร่มนะคะ เนี่ยค่ะ มีรถมารับแล้วค่ะพี่น้อง เขาก็จะ เอารถมารับไปขึ้นเครื่องบินนะคะ เพื่อที่จะทำการกระโดดร่มนะคะ โอ้เก่งนะ ทุกคนที่นี่ต้องเรียนที่นี่นะคะ ทุกคนที่จะกระโดดก็ต้องเรียนที่นี่ก่อนนะคะ เนี่ยนะคะตรงนี้ก็กระโดดร่มเยอะมากเลยค่ะ โอ้ดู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 ป๊าป๊าลูก ว้าวแอนดูแอนดู can you zoom really nice look เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ very clear มากเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยนะคะ สำหรับคนที่เริ่มฝึกหัดใหม่ๆนะคะ ก็จะมีสตาฟคอยช่วยนะคะ จะเห็นว่ามี2คนนะคะ บางเซตนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะ เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนสอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงฝึกหัดนะคะ <laughs> You do like this. อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะคะ ที่กำลังขึ้นรถไฟนี้นะคะ ก็จะ ไปขึ้นเครื่องบินแล้วก็จะกระโดดร่มนะคะ วันนี้นะคะ ท้องฟ้าโปร่งใสนะคะ คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนกระโดดร่มมั้งคะ อากาศดีด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องบินอีกลำหนึ่งนะคะ ที่ไปส่งผู้คน ไปกระโดดร่มแล้วก็จะบินกลับลงมาข้างล่างนะคะ ยายอ้อยก็ไม่รู้นะคะว่าเขาบินที่ความสูงกันกี่ฟุตนะคะ แต่เท่าที่มองเห็นคือมันสูงมากค่ะ สีสันสวยงามนะคะพี่น้องมีหลากหลายสีค่ะ สีแดงสีเขียว ดูแล้วก็เพลินดีนะคะ เท่าที่เห็นนะคะที่คนมาเรียนที่นี่กันนะคะ ก็จะมีวัยรุ่นไปถึง ผู้สูงวัยนะคะ ก็ยังมี กระโดดกันอยู่นะคะ Hello. นี่ก็จะเป็นเครื่องบินอีกลำหนึ่งนะคะ ที่ลงมารับ ผู้คนให้ไปกระโดดร่มนะคะ ก็จะวนเวียนอย่างเงี้ยค่ะ บริเวณรอบๆแถวนี้นะคะ ก็จะมีคาราวานนะคะ ก็คือเป็นเหมือนบ้านนะคะ ก็คือจะมีห้องนอนห้องน้ำในตัวนะคะ ก็ผู้คนก็จะมาไว้พักอาศัยในวันหยุดนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คืออากาศดีมากค่ะ แล้วก็ผู้คนสามารถเข้ามาชมได้นะคะ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ สักพักยายอ้อยกับลุงแอนดี้ก็จะออกจากที่นี่แล้วนะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยายอ้อยกับลุงแอนดี้นะคะ ก็ขอลาพี่น้อง กลับบ้านไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ See you soon.